การพี่ก็นะครับผมก๊อตนะครับผมวันนี้จะมาทำคลิป สู้สุ่มอีกแล้วนะก็ อยู่ในเกม Harry Potter นะครับผมก็ ส่วนใหญ่เกมนี้ คือผมก็ทำแต่สู้สุ่มใช่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าคงเป็นแบบ gameplay แล้วนะครับโอเค ก็สุ่มไปนะก็ <laughs> เสียมนิดเดียวอ่ะเสียมนิดเดียว เฮ้ยเกือบได้สุดแล้วอะ ผมว่า ถ้าตู้แบบเนี้ย ถามจริงทำไมต้องเสียนะโอ้ ขยับมานิดนึง <laughs> เขาแค่ขยับมานิดนึงก็ได้แล้วอะ คาถา เดี๋ยวเป็นที่ดีกว่า นะ โอเค ก็ น่าอยู่ตรง ใต้โคทิมัส นะ โอเคครับก็ ยังไงอ่ะ ก็ได้ว่าอ้าว เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเอาเนื้อเลื่อนมาดิโอ้ บทที่สองหมาป่าในชุดแม่มด ทำไมมุตาป่าสร้างหายชนะแก่ เอาว่าเลย <laughs> คนตกภาษาไทย <laughs> ก็อ่านเอาด้วยกันนะก็ จริงๆก็ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะโอเค เฮ้ยฮอตมิด เนี่ยคนตกภาษาไทย ภาษาอังกฤษยังไม่รอดเลยภาษาไทยก็ยังไม่รอด โอเค ดูตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่า จะมีฟาร์มโชคดีมาหา มั้ง โอเค ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันต้องเสียวอ่ะ คือแบบถ้าได้นี่คือแบบขอให้ได้เลยได้ป่ะ ครั้งเนี้ยขอให้ได้เลยได้ป่ะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ จริงๆที่ผมอยากได้ซุดกับคาถานะครับผมก็ ไม้ฝาดกับนกเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอเคครับ พูดถึงมาเลยอะ <laughs> เนี่ย จริงๆผมชอบชุดนี้มากอะผมชอบมากอะ ชุดผู้หญิงนี่คือแบบสวยมากครับ ชอบ โอเค แล้วก็ได้เครื่องประดับนะ เนี่ยถามว่าทำไมผมถึงแบบใส่ไอ้อะไรนะ ทาอะไรตรงขอบตา คือผมได้อันขอบคริสต์มาสครับพึ่ง บอกเลยครับว่ากลือเรือ เกลือจริง ได้ของเครื่องประดับในตอน คริสต์มาสอะคือแบบเกลือจริงครับ ผมดูกระทาก่อน ถือ ต้นไม้แล้วก็ ใช้อะไร เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ดื่มชาด้วยนะ โอเคก็เอฟเฟกต์ดีก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ สมเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่ายังไงผมก็ต้องได้อีกอันหนึ่งอะยังไงผมก็ต้องได้ ผมเชื่อนะผมเชื่อ ว่าต่อไปคงได้เป็นคาถาแหละมั้ง เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อน เพราะว่าที่นี้เนี่ยมี ความดวงดีนะหายไปหมดแล้ว โอเค ตรงที่นี้แหละน่ามีความโชคดี มั้ง คือไม่รู้อะไรต้องบอกมั้งไปก่อน โอเค ส่งไปเลยครับก็ ยังไงว่ายังไงผมก็ต้องได้อันหนึ่งอ่ะ ยังไงก็ต้องได้ยกเว้นว่าผมกระโดงแบบเกลือจริง โอเค สำหรับการสุ่มตู้เนี้ยบอกเลยว่าไม่ค่อยเจ็บนะ สำหรับผมคือมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ถ้าไปสุ่ม ไอ้คริสต์มาสอะ โอ้โหนั้นเจ็บจริง คือได้ โอ้ นิดเดียวอะ คือหยกมันนิดเดียวก็ได้แล้ว ไม่ฝ่านะ เครม เค็มอร่อย เค็มอร่อยเลยครับ เฮ้ย โอ้โห คือมันแบบเสียดไปนิดเดียว โอเค ผมไม่รู้ผมกับพูดไงแล้วอ่ะ คุณไม่ออก คือปีใหม่นี้คือแบบ ใกล้ปีใหม่แล้วขอแบบดวงดีหน่อยได้ป่ะ นี่คือแบบ นะ คือแบบดวงเกลือมาก ไม่รู้เป็นไรอ่ะช่วงคล้ายๆปีใหม่ของดวงผมเกลือมาก โอเค อันสุดท้าย ผมว่า จะได้ จริง ได้กุญแจ โอเคไหนๆแล้ว ไหนๆแล้ว คือเปิดไป46ครั้ง แล้วได้อันเดียว สุดยอดมาก แต่ว่าได้ซื้อมาก็โอเคเนาะ โอเคครับก็เปิดไปเลยได้การ์ดทอง ข้ามเลยแล้วกัน คือทำไม เปิดการแล้วมันแบบ เฮ้ย คือการ์ดอะ คือเปิดได้การ์ดทอง4อัน ก็ดีแต่ว่าส่วนใหญ่อันนั้น คือผมไม่ได้ใช้เลยอะ เดี๋ยวค่อยนี่แล้วกันโอเค ก็ ชุดก็มีประมาณนี้แล้วก็ สวยมากครับผมชอบเลยอะ ชอบชุดนี้มากครับก็ นี่ แล้วก็ชุดนี้ก็ย้อมสีได้ด้วยนะ ก็เรียกว่านี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวผม เปลี่ยนท่ายืนกัน แค่มันแบบ ไม่มีท่ายืนครับ นี่ครับ ก็ท่ายืนปกติก็เอาเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือท่ายืนปกติของชุดนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ ไปย้อมสีคนเดินรีฟาก็ จริงๆก็ผมเลิกไปแล้วล่ะนะ คือของเราย้อมเป็นชุดสีดำนะ คือแบบว่าไงคือแบบผมเป็นคนที่ชอบชุดอะไรแบบ สีดำๆอ่ะ เฮ้ย
These gowns are carefully cut from fine materials.
โอ เค ชุดนี้คือส่วนใหญ่เขาก็ ได้กันหมดแล้วล่ะ
Please take your pick.
เพราะว่าเป็นชุดที่ออกง่ายอยู่นะจริงอ่ะ ไม่เหมือนกับต้นคริสต์มาส อันนั้น ผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ โอเค ก็ นี่ครับชุดนี้เลยนะ แต่เอาจริงก็ มันสวยทุกอันอ่ะเนี่ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนะครับ คือแบบชุดนี้คือแบบ สวยมากนะ แต่ผู้หญิงนะครับ แต่ผู้ชายนี่คือแบบผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ดูละครผู้ใหญ่นะครับ โอ้ ไม่มี เพชรพอครับยอมซื้อ เอาเพชรโมกซื้อ โอเค คือต้องยอมขนาดนี้เลย <laughs> โอเคครับ นี่นะครับผมก็ คือแบบมันออกแนวแบบ ยังไงผมพูดไม่ค่อยถูกอ่ะเดี๋ยวผมชอบอ่ะให้ดีแล้วกัน
Found anything you like?
แต่ว่าสีเสื้อจริงๆผมอยากจะย้อมสีหมวกอยู่นะ แต่ว่า มันย้อมไม่ได้อ่ะ ถ้าใครย้อม ถ้ามันย้อมได้ก็บอกผมด้วยเลยกันนะ สีหมวกนะครับ อยากให้เป็นสีขาวเป็นสีดำอ่ะ ก็โอเคแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็บายบายครับ